สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 87 วันนี้ Day 72 ครับ นี่คือวิธีการเติบโตเป็นผู้ชายที่น่าเคารพครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอโทษก่อนนะครับ คือผมหายไปประมาณไม่ประมาณหรอกก็คือหายไป 10 วันเนาะ วันที่ผมอัดเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ 11 เนาะ ก็คือวันที่โพสเนี่ยวันที่ 11 เนาะ ก็เป็น Day 72 นะครับ ก็ขอโทษนะครับที่หายไปช่วงหนึ่งนะครับ คือผมเดินทางนะครับ ผมขึ้นกรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปทำงานเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบ business trip เนาะ ก็ขึ้นกรุงเทพไปทำงานแล้วก็ทำงานหนักมากนะครับ แล้วก็ที่พักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะดวกมาอัดพอดแคสต์มาทำอะไร แล้วก็โฟกัสแต่งาน ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ก็หนักมากนะครับ หนักมากนะครับ วันนี้ก็เพิ่งกลับมาที่พักที่บ้านที่ภูเก็ตนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ขึ้นกรุงเทพอีกนะครับ รอบนี้น่าจะขึ้นยาวเลยเนาะ แต่คือขึ้นยาวรอบนี้ก็คิดว่าคงต้องหาเวลาจัดเวลาในการอัด No Fap Challenge นะครับ เพราะว่าไม่อยากหายไปนานขนาดนี้นะครับ ตัวผมเองก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันเนาะที่หายไปขนาดนี้ นะครับ โอเค ในเรื่องของการเลิกติดหนังโป๊เนาะยังรอดอยู่นะครับ 10 วันเนี่ยอย่าว่าแต่ดูหนังโป๊เลยฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอารมณ์ทางเพศยังไม่มีเลย <laughs> นะครับ คือไปกรุงเทพมา10วันเนี่ยคือทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็ทำงานเสร็จปุ๊บกลับมาห้องก็เหนื่อยสลบแล้วอะไรเงี้ยก็เลย นั่นแหละก็รอดนะฮะไม่มีอะไรเนาะ ที่วันนี้เนี่ยเอาเรื่องนี้มาชวนคุยนะครับ ก็คือเรื่องของ วิธีการเติบโตเป็นผู้ชายที่น่าเคารพนะครับ คือ2วันก่อนมั้ง2วันก่อนหรือวันก่อนเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ผมคุยกับน้องคนหนึ่งเนาะ คือน้องคนนี้ผมเรียกว่าอะไรอะรู้จักแล้วก็มีเซนส์บางอย่างที่รู้สึกว่า อยากจะลองชวนมาทำงานด้วยกันดูเนาะคือเดี๋ยวนี้คือไม่ตัดสินคนด้วยอะไรเลยตัดสินคนด้วยเซนส์นะครับอันนี้พูดจริงนะเวลาผมช่วงอันนี้คือนอกเรื่องนิดนึงเนาะเวลาจะเลือกคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่า เลือกตามเซนส์ซะส่วนใหญ่นะถ้าเซนส์มันบอกก็ไปตามเซนส์นะครับก็คุยกับน้องคนนี้เนาะแล้วก็เขาน้องเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นทอมนะครับ คือเราคุยกันแล้วก็ได้แชร์หลายอย่างนะครับแล้วก็ได้รู้ว่า มีหลายเรื่องนะครับที่น้องเขาอยากเรียนรู้จากผมนะครับไอ้เรื่องนี้ไม่เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ฟังนะครับ แต่เรื่องหลักเลยก็คือผมมีโอกาสได้เข้าไปคุยนะครับกับผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับขององค์กรที่ผมไปทำงานด้วยนี่แหละก็คือไปคุยแบบใกล้ชิดเลยนะคุยกับผู้บริหารก็คือคุยกับกลุ่มผู้บริหาร นะครับแล้วก็ได้คุยกันไม่ได้คุยเรื่องงานนะเรื่องงานคุยนิดนึงที่เหลือก็คือคุยเรื่องส่วนตัวกันแบบว่า เรียกว่าอะไรต้องบอกว่าเป็นการแชร์ริ่งกันเนาะ พอมีโอกาสได้คุยกับคนระดับผู้บริหารเนี่ยก็ไม่พลาดเนาะที่จะเรียนรู้อะไรจากท่านมานะครับแล้วก็ มีหลายเรื่องมากๆนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมเรียนรู้จากท่านนะครับคือ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นความบังเอิญหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละอาจจะเรียกว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตบุญนำพาหรืออะไรก็ได้ คือท่านก็เป็นคนที่มี เดี๋ยวนะ ผมนึกคำแป๊บนึงนะ มีจริตคล้ายๆผมในหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากนะบริหารองค์กรเติบโตแบบ เป็น10 กว่าปีแล้วมั้งบริหารองค์กร ให้เติบโตนะเป็น10 กว่าปีแล้วก็ทุกวันนี้ก็โอ้โห เรื่องรายได้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีโอกาสได้เข้าไปคุยเนี่ยก็เป็นโชคดีของชีวิตนะโชคดีจริงๆ นะครับคำว่าโชคดีคือเอาไว้เล่าละเอียดทีหลังเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ได้พูดเรื่องประเด็นหลักนะครับ พอเข้าไปคุยเนี่ยก็มีหลายๆเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกว่าคือผมรู้จัก พี่ท่านเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับมีโอกาสได้กลับมาคุยกันในรอบหลายปีเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านก็เป็นคนที่น่าเคารพอยู่แล้ว ทุกวันนี้พี่ท่านนี้ก็ยิ่งน่าเคารพเข้าไปใหญ่ แล้วผมก็มานั่งสังเกตจากการคุยกันแล้วก็จากการทบทวนว่า อะไรที่ทำให้ผมรู้สึกเคารพพี่คนนี้ นะครับเหตุผลที่มาเป็นพอดแคสต์ ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าน้องที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกเนาะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอยากเรียนรู้จากผมเนาะผมก็เลยสะท้อนตัวเองว่า ตอนที่เราเด็กๆอ่ะ เราก็เข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จากผู้ใหญ่มากๆเหมือนกัน นะครับแล้วจนถึงทุกวันนี้พอผมมีโอกาสได้คุยกับพี่ๆผู้บริหารเนี่ย ผมก็จะพยายามหาทุกช่องทางในการเรียนรู้จากพี่เขาเนาะ แล้วก็เลยเอาบทเรียนนะครับมาแชร์กันนะครับว่า ทำยังไงนะให้ ผู้ชายคนหนึ่งที่ เติบโตมาในครอบครัว ฐานะปานกลางนะครับเติบโตมาในครอบครัวฐานะปานกลางนะครับเรียนแบบคนทั่วไป นะครับแล้วก็เติบโตมาแบบไม่ใช่ลูกเจ้าของธุรกิจไม่ใช่ลูกคนรวยอ่ะ แต่เป็นผู้บริหารองค์กรได้แล้วก็มีทีมงาน 20-30 คน นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจนะครับที่โอ้โห มีคอนเทนต์ไวรัลเนี่ยเยอะมากดีไม่ดีคุณอาจจะเคยดูเคยเสพเคยอ่านเคยฟังคอนเทนต์ ของเพจพี่ท่านนี้ด้วยซ้ำนะครับโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าเป็นพี่ท่านนี้ เนาะคือแกไม่ออกหน้าเลยอ่ะแกไม่ออกหน้าในเพจเลยแต่ว่าเพจแกโคตรดังเลยอะไรเงี้ย คือแต่ผมบอกไม่ได้เนาะโอเคไหมไม่ได้ขออนุญาตมาบอกนะครับ หลังจากที่คุยกันเนี่ย หนึ่งในเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเป็นต้นเหตุนะครับเป็นต้นเหตุ ของการที่ทำให้ พี่เขาเป็นคนที่น่าเคารพคือ ความเป็นคนจริงอะครับความเป็นคนจริงของเขา คำว่าคนจริงคืออะไรครับ คืองี้คำว่าคนจริงถ้าเราคุยกันในแง่ของคนทั่วๆไปที่คุยกันอะมันก็คือคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตถูกไหม แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากคนคนนี้ คือมันไม่ใช่แค่ความเอาจริงเอาจังในฐานะการใช้ชีวิตอะ เอางี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะอันนี้ขออนุญาตเล่าเรื่องพุทธเนาะใครที่เป็นศาสนาอื่นก็ฟังเป็นสารคดีไปแล้วกันนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในวันที่ท่านจะบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย ท่านก็รับข้าวมธุปายาสเนาะจากนางวิสาขาใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะน่าจะเป็นนางวิสาขา แล้วก็เอาถาดทองที่นางวิสาขาเนี่ย ถวายมาเนี่ยก็ไปลอยน้ำแล้วมันก็ทวนกระแสน้ำไป8ศอกนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วท่านก็ได้ฟางมาจากคนขายฟางในแถวนั้นจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เอามาปูที่ใต้ต้นไม้อัสสัตถะนะซึ่งต่อมาเรียกว่าต้นโพเนาะ ก่อนที่ท่านจะลงไปนั่งสมาธิคูบัลลังก์จำได้ไหมบัลลังก์ที่ พญาเทวบุตรมารเนี่ยมาพูดว่านั่นคือบัลลังก์ของเราไม่ใช่บัลลังก์ของท่านบัลลังก์นั้นเกิดแต่เราอะไรเงี้ย คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก่อนที่ท่านจะลงไปนั่งสมาธิคูบัลลังก์เพื่อศึกษาธรรมะภายในของท่านจนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านอธิษฐานจิตเลยนะว่า ต่อให้เลือดเนื้อจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่หนังเอ็นหุ้มกระดูกจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ นะอีกทีนึงนะ ต่อให้เลือดเนื้อจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่หนังเอ็นหุ้มกระดูกถ้ายังไม่บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ แล้วท่านก็นั่งจนบรรลุได้จริงๆนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับท่านบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าปรมัตถะก็คือการสละชีวิตเพื่อบรรลุธรรม คนที่จะมีอุปนิสัยแบบนี้ได้เนี่ยต้องเป็นผู้มีบุญแล้วก็มีผู้มาเขาเรียกอะไรเป็นผู้มีบารมีสูงส่งเท่านั้น ไม่มีคนบ้าที่ไหนนะครับบอกว่าจะนั่งสมาธิไปจนตายถ้าไม่บรรลุธรรมจะไม่ลุกจากที่นั่งจะยอมตายบนที่นั่ง มีน้อยคนในโลกในจักรวาลที่สามารถทำแบบนั้นได้จริงนะ คำว่าคนจริงที่ผมพูดถึงอ่ะคือเรื่องนี้ คนจริงที่ผมพูดถึงอ่ะคือเรื่องนี้เลยคนที่เอาชีวิตอ่ะ ไปวางไว้บนอุดมการณ์ของตัวเอง แล้วทำตามอุดมการณ์ตัวเอง ย้ำอีกทีนึงนะ คนที่พร้อมเอาชีวิตตัวเองไปวางไว้บนอุดมการณ์ แล้วทำเพื่ออุดมการณ์ของตัวเอง เนี่ยคือผู้ชายที่น่าเคารพสำหรับผมที่ผมพูดถึงต้นคลิป แล้วผมสัมผัสสิ่งนี้ได้จากพี่ท่านนั้นแล้วผมก็แบบ ผมเคยเห็นคนหลายคนนะครับในชีวิตผมเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงนะครับ แต่หายากมากคนที่จะแบบ คนที่เขาจะกล้าพูดได้เต็มปากว่า ต่อให้วันนี้ต้องสละชีวิตเพื่ออุดมการณ์ก็พร้อมทำ เนาะเอาแค่คนรอบตัวนะ <laughs> เราไม่นับคนที่แบบว่าในประวัติศาสตร์หรือว่าคนที่เราเห็นตามหน้าสื่อโอเคไหมเอาแค่คนรอบตัว ผมเลยรู้สึกโชคดีมากเลยอะวันนั้นน่ะคือ เขาเรียกอะไรอะไม่ต้องได้เรียนรู้เป็นความรู้เลยแค่ได้ไปนั่งใกล้ๆท่านแล้วได้สัมผัสพลังงานจากพี่ท่านนั้นอะ ผมโคตร happy เลย แล้วก็อยากเอาพลังงานแบบนี้มาส่งต่อให้ทุกคนที่อยู่ในช่องนี้เนาะที่ยังตามผมอยู่ ผมรู้สึกว่าการที่เราจะเติบโต เป็นผู้ชายที่มีคุณภาพ เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีอุดมการณ์ที่แรงกล้า ในชีวิตอุดมการณ์นั้นจะเป็นอะไรก็ได้นะครับคุณจะมีอุดมการณ์ในการอะไรดีล่ะคุณจะมีอุดมการณ์ในการเป็นตำรวจทหารที่ดีของแผ่นดินก็ได้ คุณจะมีอุดมการณ์ในการเป็นหมอ <coughs> ได้นะครับ หรือว่า คุณจะมีอุดมการณ์ในการเป็นวิศวกรหรือเป็นแพทย์หรือเป็น ไม่รู้สิผู้รับเหมาอะไรแล้วแต่แต่จงเป็นคนมีอุดมการณ์ อุดมการณ์คือ อุดมการณ์ มันเกินกว่าแค่คำว่าสิ่งที่อยากทำอ่ะสิ่งที่อยากทำเช่นผมอยากมีเงินล้านแล้วก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากทำแต่อุดมการณ์มันคือ stand for อ่ะคุณมีชีวิตเพื่อสิ่งนี้อ่ะ ผมรู้สึกว่าแน่นอนแหละการที่เรามีเป้าหมายมี passion แล้วก็มีสิ่งที่ต้องการเนี่ย มันโอเคมากแหละมันโอเคมากจริงๆนะ มันโอเคพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นผู้ชายที่น่าเคารพน่านับถือมากๆนะครับ แต่อุดมการณ์ถึงขั้นที่ เป็นเบอร์ที่คุณสามารถเขาเรียกอะไรอะ แลกชีวิตเพื่ออุดมการณ์ได้อะมัน ไม่ใช่สำคัญต้องบอกว่า มันยิ่งใหญ่มากนะครับในชีวิตลูกผู้ชายอย่างเรา เนาะแล้วผมมาโชคดีมากที่ได้คุยเรื่องนี้กับพี่ท่านนั้น นะครับก็เลยเอาอารมณ์แบบเนี้ยเอา mood tone เนี้ยมาฝากนะยังตื่นเต้นไม่หายนะครับกลับมาโหโคตรตื่นเต้นเลยมาลุยธุรกิจตัวเองนะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับลองถามตัวเองดูว่า อย่างนี้ดีกว่า ถ้าคุณอยากจะ เลิกติดหนังโป๊ ถ้าคุณอยากจะเลิกติดหนังโป๊นะครับคุณมีอุดมการณ์อะไรที่คุณต้องยืนหยัดเพื่อมัน ที่คุณจะได้หลังจากที่คุณเลิกติดหนังโป๊ไหม ยกตัวอย่างเช่น คุณอุดมการณ์ตอนนี้ในชีวิตคุณอาจจะอยากเป็นพ่อที่ดีขึ้น คุณอาจจะอยากเป็นพ่อที่ดีขึ้นและจุดเริ่มต้นนั้นคืออุดมการณ์คือการเป็นพ่อที่ดีขึ้น และจุดเริ่มต้นคือการ เลิกติดหนังโป๊แบบนี้การเลิกติดหนังโป๊ของคุณมันจะกลายเป็นการเลิกติดหนังโป๊ที่ทรงพลังและมีอุดมการณ์เก็ตปะ มีอะไรอีก ยกตัวอย่างเช่น คุณบอกว่าอุดมการณ์ของคุณคือ การที่คุณจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็จะต้องปลดแอกความยากจนออกจากครอบครัว อันนี้อาจจะเป็นอุดมการณ์ แล้วจุดเริ่มต้นของอุดมการณ์คือการเลิกนิสัยเสียๆอย่างการติดหนังโป๊ แบบนี้มันจะทำให้การเลิกติดหนังโป๊ของคุณมันกลายเป็นอะไรที่ทรงพลังมากกว่าแค่ เลิกติดหนังโป๊เพื่อสุขภาพแล้วอะคือไม่ใช่มันไม่ดีนะสุขภาพ คือผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังโอเคไหม ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ ก็ขอโทษนะครับที่หายไปหลายวันแล้วก็จะกลับมารันเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊แล้วก็ อาจจะอยากเลิกติดหนังโป๊หรืออยากจะแค่ ดีท็อกซ์หนังโป๊ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ3วัน7วัน15วันหรือ1เดือนหรือ45วันได้หมดเลยนะครับกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยโปรเจกต์นี้ไปพร้อมกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับในคอมเมนต์นะปักหมุดเนี่ยมีลิงก์อยู่นะครับในลิงก์นั้นเนี่ยจะมีรวม list หนังสือเจ๋งๆที่ผมอ่านนะตอนที่ชีวิตต้องการคำตอบอะไรบางอย่างและหนังสือเหล่านั้นก็ให้คำตอบกับผมนะไปจัดหนังสือเหล่านั้นได้เลยแล้วหวังว่าหนังสือเหล่านั้นจะให้คำตอบบางอย่างกับคุณในวันที่คุณต้องการเช่นเดียวกับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ